สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมตี๋วัดไทร ทางเก่าของคนโบราณวันนี้เรามาเรียนรู้พระเครื่อง อันนี้ก็เป็นพระที่คนสับสนเพราะพิมพ์แม่พิมพ์เหมือนเหมือนกัน ก็คือ เหรียญหล่อเจ้าสัวน้อยวัดชัยพฤกษ์กับเหรียญหล่อ วัดแหลมทรายแม่พิมพ์ตัวเดียวกันต่างกันที่วรรณะ องค์หนึ่งวรรณะเหลืององค์หนึ่ง วรรณะอมดำ ราคาต่างกันนะ วัดแหลมทรายเนี่ยเล่นหลักพัน แต่ถ้าเป็น วัดชัยพฤกษ์จะเนื้อแดงเนื้อดำสนิทก็หลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น เห็นไหมอันนี้เนื้อเหลืองนะ ดูนะครับ เหลืองแบบเดียวกับชินราชวัดสุทัศน์นะครับ ก็คือของแหลมทราย แต่ถ้าเป็นของวัดชัยพฤกษ์เนี่ย บางองค์ก็กลับดำสนิทบางองค์ก็ ดำแต่ว่าดำเข้มๆมีเหลือบน้ำตาลแก่ๆไม่ถึงกับดำถ่าน ท้ายสุดนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เสียสละเวลามารับชม วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ